สำหรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันจมาทานพระมฐา,านแล้วสับว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจจชามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับท่านนักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตาม มุบาสุกรุมบาสิกาก็ตามจำถ้อยคํานี้ไว้ให้มันดีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคําม,มอบกายถวายชีวิตนั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคําสั่งก็ได้แก่ศีลอวิยในก็ดีศีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้า ให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องตนอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนตั้งใจว่าให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยให้เกิดความร่าร้อนที่เประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสเป็ไ่ได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลภ โลกอยากจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียรบาทจองร่างจองผลานซึ่งกันและกันก็ดีหรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระจินทรสีบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงให้เราละเสีย เจนังขอท่านอย่างหลายที่ประกาศตนไวมาหังพระกวาตะพาวังตุมหากลางปริจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลั้นความรักในระหว่างเพศในร,รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความโลภอยากจะร,ำร่ำรวย ความโกรธความหลงคำม,มาอดกลั้นใหมายความว่าทําจิตเป็นสมาธิได้แก่รมเป็นฌานฌานโลกีเมียม,มน่ายแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปม่อดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้าหันกินเลสทั้งสามรายการที่เรียกว่าสี่ข้อนี้ราคากะกโรภะโลภะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้น พยายามห้ามหันให้มันหมดสิ้นไปจงทำตัวทำใจให้ประกอบไปด้วยความสุขในด้านของความดีหวังว่าท่านทังหลคงจะไม่ลืมบทข้อนี้ซึ่งว่าแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกทีฉะนั้นขอท่านทังหลจงทรงไว้ซึ่งความดี สิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็หมันแล้วกันไปอย่าหรือฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บันามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทําความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตพระองค์สมเด็จพระจินร์สีบรมศาสดาสมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเคของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมินี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทําได้ดีจริงๆเนะี่ยเขาไม่ลืมคํานี้ให้คํานี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาในเมื่อมันกล้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตเรามีความรักในรูปสิงกิริรสสัมผัสหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความพยายามบาจองล้างจองพลานบุคคลอื่นหรือเปล่าจิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วของในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดอารมของจิตตามธระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาโจทยตานังถึงแปลเป็นใจความว่าจงกล่าวโทษโจ์ความผิดตนเองไว้เสมออันนี้เราคิดหรือเปล่าเรื่องคิดว่าเราดี ถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อน,นั้นต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงอนาปานุสติกรรมธานเวลานี้เรากำลังศึกษาอนาปานุสติกรรมธานและสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าบางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยว มันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอนาปานุสติกรรมฐานได้กรรมฐานนี้มีนิมิตรหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกในล,ลมให้ใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทางานของมันเป็นปกติถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมถ้ารู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติ อารมณ์ของความหลงในกามาคุณห้ามันก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มียันหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออกเป็นนวติตของท่านเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเพราะได้โปรดทราบ ที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชั่วก็เอาจิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของพระโสดาบันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจำไว้ด้วย ว่าคำว่าประสูดาบันเป็นของไม่ยากเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของประสูดาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นประสูดาบันแล้วหรือยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่มีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือประสูดาบันถ้าโระสดาบันมีอะไร นึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในประธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคําสั่งสอนของท่านมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้นหมายความว่าความหมั่นไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขายันดาจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบรหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียทีเกิดที่เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้ขึ้นหนึ่งสากายทิฐิแบบเมาก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิต คิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระจินทรสีจะั้่งมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ เฉพาะครวาตมีสินห้าบริสุทธิ์มันเนมีมีศินสิบบริสุทธิ์พระมีศินสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์จิตมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ขั้นต้นองพมะโสดาบันเพียงเท่านี้มันยากนกหรือได้ความจริงสําหรับคนชั่วยาก สำหรับคนดีไม่อยากเพราะว่าคนชั่วนะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทํานงตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวอันนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธิ์นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่ส,งส,สง,งสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราทำยังไงเวลานี้เราเจริญอนาณาปานุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรแค่อนานาปานุสติกรรมฐานเป็นมิปเสนายานเครือออ่องควบคุมอาณาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าให้ใจออกถ้าจะภาวนาก็ภาวนาว่าพาุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีขณะที่เราภาวนาว่าพุทโธเมื่อรู้ลมให้ใจเข้าออกปัญญามันเกิดทำไมจึงว่าปัญญาเกิดเพราะเพราะจิตเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิด ถ้าปัญญาของพวกท่านทั้งหลายไม่เกิดก็แสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าจะยถามผมว่าจิตตสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌานไม่ว่าสมาธิจุดไหนปัญญาเกิดทั้งหมด นี่ถ้าปัญญาเราไม่เกิดเขาสแสดงว่จิตไม่เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำเนยครับบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไปจึงกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่วนี่ถ้าอารมณ์ใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก,ก็นึกทั้งตรงนี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำแต่ไม่รู้คุณของน้ำ นกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตหยาบมีจิตเลวมไม่รู้สึกถึงคุณของต้นไม้ดรืน้ำชั้นใดสำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกันอยู่กับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถแต่ทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะทรงความเป็นประสงคดับรันได้เรามาพูดกังถึงคนที่มีปัญญาเวลาเขาจับลมหายใจเข้าหายใจออกเขาก็จะนั่งคิดว่าร่างกายข้าเราอยู่ที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสาอาหารอาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสําคัญ สำหรับเกาลิงเวลาหาอาหารคือคำข้าวก็มีความสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายที่นั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริงว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้น มันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่เมื่อเราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์คือไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสงควรไหมการที่เราไม่สร้างความดีเราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ในเมื่อชาตินี้เราทุกชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไง วันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไงเว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่นเป็นนั้นว่าเราก็ประนามตัวเราเองค่อยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามคุณกามคุณของเราฟุ้งซ่านไหมจับจุดที่โลภะความโลภเรามีความโลภไหม จับจุดที่ใจอามาหิตทโธท่ร,ร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไปอยากจะเกือ้อกูลกินเลตให้มันมากคิดว่ากิดร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัยอยากท่านลงตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนยอ่อสําหรับพระโสดามัน แล้วก็หันกับไปทีว่าเอ๊ะที่เราไม่จะตายแล้วนี่ท้ายใ,ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหรือว่าให้ใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายนั้นเราจะทำยังไงทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพระนิพพานในเวลาตาย ในเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรมไม่มีอารมง์ของความชั่วความจริงในโสนดาบันยังมีโลกธรรมติดอยู่มากแล้วก็ถอยหลังไปดูโอ๋หนอชีวิตของเราก็คนดีชีวิตเขาพวกคนอื่นก็ดีไม่มีการทรงตัวสิ้นเลยจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นาน แล้วก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเราแล้วก็เกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหมถ้ามีก็สแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันอันนี้จับอนาปานุสติให้ดีที่เราโอหนอลมห้ใจนีเป็นที่พึ่งชั่วคราวสาหรับเราถ้ามันไม่ทํางานเมื่อไรเราก็ตายนี่ชีวิตของเราต้องตายแน่ แต,แต่ถ้าว่าถ้าตุปกติเรามีความรู้สึกชั่วจะชั่วตรงไหนก็ตามปัจจุบันเราก็มีทุกข์ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสีก่อนอันดับแรกถือลมให้ใจเข้าออกเป็นสําคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นานไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานเช้งก็ตาย ่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่ภพสู่ชาติตามความดีด้วยความโชคของฉันแต่การสู่ภพสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็มไปด้วยความวนกระวายของใจเป็นอันว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่มีความประมาทในชีวิต อารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดีเมื่อจิตของเราดีเมื่ออยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดีถ้าเราทําความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมาติมาเตียนเรานี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหน ผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจ้าในความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ทน่นาเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนําเราก็คือพระอริยสงฆ์เป็นอันว่าทั้งสามจุดนี้เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาะติดในพระพุทธเจ้าเกาะติดในพระธรรมเกาะติดในพระสงฆ์เกาะติดในลมนานาปานุสติจรมทฐาน ไม่ยอมให้ลมว่างจากอนาปาไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิตถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามันติดนานาปลานุสติติดเน้ลมหายใจเข้าใจออกพระใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไงแถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพันิพานเป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสําหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรหมคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานพราบรรดาท่านอย่างหลายมองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วต่อนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าใช้อารมณ์พิจารณาหรือภาวนาก็ได้ตามอัติยา,ายัยอยู่ในอริยาบุตตามสบายจะน,นั่งก็ได้จะน,นอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอัติยาใัของท่านจึงกว่าว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร